สวัสดีครับในช่วงของสถานการณ์โควิดผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเจอผลกระทบเยอะมากครับออกไปทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็หลายคนอาจจะเจอผลกระทบเรื่องของรายได้ที่มันลดลงหรือว่ามีปัญหาทางด้านการหาเงินหรือว่าการสร้างโอกาสในการใช้ชีวิตต่างๆนะครับซึ่งแม้ว่าผมจะเป็นเพจในการสอนถ่ายภาพแล้วก็อาจจะมีสอนถ่ายวิดีโอบ้างนะครับแต่ว่าผมมีทักษะหนึ่งที่สามารถที่จะสร้างโอกาสในการทำเงินให้กับหลายคนได้แล้วก็เริ่มต้นจากศูนย์ได้เลยนะครับนั่นก็คือความสามารถในการทำคอนเทนต์ครับแล้วก็ผมอยู่ในตลาดนี้มาประมาณ10ปีนะครับตั้งแต่คอนเทนต์ประเภทงานเขียนจนมาทำงานวิดีโอแล้วก็ทำคอนเทนต์ในการที่จะแบบช่วยแบรนด์ต่างๆในการที่จะทำสื่อต่างๆนะครับในวันนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่าผมจะเริ่มสอนในการทำคอนเทนต์และจากศูนย์จนถึงสามารถที่จะไปรับงานได้นะครับแล้วก็แน่นอนในวันนี้นะครับผมจะปล่อยคอนเทนต์ออกไป3ตอนรวดนะครับก็คือเกี่ยวกับการคิดคอนเทนต์แล้วก็การเขียนแปลว่าถ้าคุณดูคอนเทนต์ในวันนี้3ตอนแล้วคุณฝึกคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำเงินได้เลยนะครับในงานด้านคอนเทนต์อาจจะไปรับงานจาก เว็บที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับคือรับงานเขียนคอนเทนต์เนี่ยอย่างน้อย1งานเนี่ยก็ได้หลัก 300-600 ต่อวันได้นะครับแล้วก็อาจจะต่อยอดในการทำวิดีโอได้นะครับในวันนี้ก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะแหวกแนวจากคอนเทนต์ของเพจนะครับแต่ว่ามีหลายตอนมากๆในการที่จะช่วยคุณในการ สร้างโอกาสในการทำเงินนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าโอเคคอนเทนต์อาจจะไม่ตรงกับแนวทางของเพจแต่ว่าถ้ามันช่วยคนในตอนนี้ได้ผมก็คิดว่าคอนเทนต์มันน่าจะประสบความสำเร็จอย่างน้อย1คนนะครับก็โอเคแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับในตอนนี้จะเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเริ่มสร้างคอนเทนต์ของตัวเองเป็นนะครับแล้วก็ควรจะเริ่มเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเจอโอกาสอะไรมาบ้างแล้วก็โอกาสที่คุณจะได้รับหลังจากดูวิดีโอนี้คืออะไรครับโอกาสในการสร้างงานด้านคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีอยู่2เรื่องหลักที่ผมเลือกมานะครับมันอาจจะมีหลายแขนงแต่ว่าผมเลือกมา2ประเด็นนี้ที่เราสามารถสตาร์ทได้เร็วสุดแล้วมีโอกาสทำเงินได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พอจะอยู่ได้ก็คืองานแรกเป็นงานรับจ้างผลิตคอนเทนต์ครับคืองานรับผลิตคอนเทนต์เนี่ยมันจะเป็นมากในสายงานการตลาดนะครับผมให้นึกภาพของคนที่ซื้อสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทยหรือคุณจะเปิดกิจการในวันนี้ มันจะต้องมี1คนที่คอยทำงานในการผลิตสื่อเพื่อสื่อสารกับลูกค้าเพื่อให้สินค้าเนี่ยมันมีโอกาสเข้าถึงลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ประเภทบทความง่ายๆสุดเลยคือบทความมีรูปภาพมีบทความนะครับหรือว่าจะเป็นงานประเภทที่เป็นคอนเทนต์วิดีโออะไรพวกเนี้ยมันจำเป็นต้องใช้สคริปต์นะครับอย่างผมยกตัวอย่างแล้วกันผมทำคอนเทนต์ประเภทสอนคอนเทนต์สอนถ่ายรูปใช่ไหมครับ ผมเนี่ยจำเป็นต้องทำสคริปต์เยอะมากแล้วผมต้องเขียนมือทั้งหมดก่อนที่จะไปทำคอนเทนต์จริงนะครับแล้วค่อยพิมพ์ลงไปในคอมคืองานพวกนี้มันจำเป็นมากแล้วมันต้องใช้ในการคุมงานทั้งหมดนะครับเพราะงั้นถ้าคุณเริ่มต้นในการทำคอนเทนต์ทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยงานเขียนมันจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่คุณจะทำงานทำเงินต่อวันได้เลยนะครับยกตัวอย่างเว็บ fastwork.co นะครับจะเป็นเว็บของฟรีแลนซ์ที่เข้าไปรับจ้างผลิตคอนเทนต์เนี่ยเริ่มต้นจากตอนที่ผมทำงานเป็นเงินเดือนประจำใช่ไหมแล้วผมอยากได้เงินรายวันเพิ่มเนี่ยผมไปรับจ้างเขียนพวกนี้แหละวันหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยผมได้ประมาณ 300-600 ต่อวันแบบบวกขึ้นมาเลยเพราะว่างานผลิตคอนเทนต์เนี่ยมันจะไม่ต้องใช้กำลังคนนะครับแล้วมันก็ต้องใช้งานครีเอทีฟที่เข้าใจสินค้าด้วยเพราะงั้นในวันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นเขียนคอนเทนต์เลยเนี่ยโอกาสคุณอย่างน้อยเนี่ยวันละ300มันมีแล้วแล้วก็มีงานแบบเยอะมากนะครับมันสามารถเลือกรับจ้างงาน ในแบบที่คุณถนัดได้เลยนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่แบบโอเควันละ 300 ถึง 1,000 มันอาจจะไม่เยอะสำหรับบางคน แต่ผมมองว่า มันก็อยู่ได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะงั้นในตอนนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำประสบการณ์ที่ผมเจอมา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสสำหรับหลายคนในตอนเริ่มต้นณตอนนี้ครับ ต่อมาอย่างที่2นะครับเป็นโอกาสในการทำธุรกิจของตัวเองนะครับ ก็คือทำเว็บของตัวเองหรือเป็นบล็อกหรือว่าเป็น channel อะไรก็ตาม เป็นสื่อของตัวเองไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างของ Photo School Thailand ที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะครับ คน follow บน Facebook เนี่ยเป็นประมาณ 200,000 คนใช่ไหม แล้วก็บน YouTube อาจจะไม่เยอะประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับ แต่ว่าผมเริ่มต้นจากงานเขียนคอนเทนต์นี่แหละ ก็คืออัพคอนเทนต์ขึ้นเว็บนะครับ สอนถ่ายรูปลงเป็นบทความไปก่อนนะครับ แล้วก็พอเริ่มชำนาญขึ้นก็มาทำเป็นวิดีโอนะครับ จนคนรู้จักแล้วก็เริ่มมีงานเข้ามา อันนี้ก็คือจะช่วยให้คนเนี่ยต่อยอดจากการที่ไม่ต้องรับจ้างเขียนงานเป็นชิ้นๆต่อไปแล้ว คุณสามารถที่จะเริ่มเป็นธุรกิจด้วย แต่ว่ามันใช้เวลานานหน่อยนะครับ อาจจะใช้เวลาหลักปีนึงนะ แต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่คุณเริ่มต้นจากเงินลงทุน0 บาทก็ได้ คือแบบคุณใช้เครื่องคอมอะที่มีอะก็พิมพ์ไปเลย ลุยไปเลยครับ สามารถทำงานได้เลย ซึ่งผมมั่นใจนะครับ แล้วก็ผมพิสูจน์มาแล้วว่างานพวกนี้มันจำเป็นต้องใช้ทักษะนี้แน่นอน ไม่ว่าคุณจะไปทำงานด้านการตลาดนะครับ หรือว่าจะไปเปิดธุรกิจของตัวเองหรืออะไรก็ตาม มันต้องใช้งานด้านคอนเทนต์นะครับ ต้องใช้ทักษะพวกนี้แน่นอน การที่คุณเริ่มต้นในการเขียนคอนเทนต์วันนี้จะช่วยเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีเงินต่อวันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะในการเริ่มต้นทำคอนเทนต์ 2เหตุผลนี้ผมคิดว่าน่าจะมากพอในการที่คุณจะลงมือทำถ้าเกิดในวันนี้คุณยังติดเรื่องของการหาเงินต่อวัน หรือว่าไม่รู้จะไปทำอะไรดี อาจจะใช้เวลาต่อวันสักวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงในการฝึกที่จะเริ่มต้นเขียนคอนเทนต์นะ ผมเชื่อว่าหลายคน อาจจะยังไม่ถนัดในการเขียน แต่ฝึกไม่เกินสัปดาห์หนึ่งคุณเขียนได้แน่ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ผมจะคอยตอบคำถามเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมถนัดที่สุดในการทำงานแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่2ในตอนถัดไปเลย ตอนแรกก็จะขอไว้เป็นเท่านี้นะครับ แล้วก็เรามีคำถามอะไรเรามาคุยกันในเพจได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ